หมดแล้ว อืมพระจงชักป้าบังสกุลอเนจาวาตาสังขารา โอปารวายธรรมิโน โอปจิตวาเนโรสันเต เอสังโวปะสมโมสุโข สัมเมตาตามรันติจา อาเรงโสจามาเรตเร อาเทวะหังมาเรสาเม อาเทเม ตาสังสยโย แม่ชีชักบังสกุลแปล
มีสภาวะอันบังเกิดแล้วตายเป็นธรรมดาของมันอย่างนั้นเอง โอ ปจิตวา ท่านบังเกิดเป็นลูกเป็นชายเป็นหญิงเป็นชายแล้ว เนโรชันติ ย่อมดับไป เตสังอุปาสโมสุโข ความที่ระงับดับเสียซึ่งสังขารทั้งหลายเหล่านั้นเป็นความสุขอันใหญ่ ยิ่งกว่าความสุขทั้งปวง สัพเพสัตตา อันว่าสัตว์ทั้งหลาย มารันติจา สัตว์ที่ตายอยู่เดี๋ยวนี้ มาริสุจามาริสเล สัตว์ที่ตายดับไปเดี๋ยวนี้ด้วยที่จะตายต่อไปข้างหน้าก็มี สัพเพวะหังวาริสา มิ ตัวเราก็จะตายดับไปเช่นนั้นเหมือนกันนั่นแหละ นาทิเมเอตสังสยโย ความสงสัยในความตายนั้นไม่มีแก่เรา เหตุนั้นเราทั้งหลายจงเร่งขวนขวายก่อสร้างการกุศลสวดมนต์ไหว้พระ บำเพ็ญทานศีลภาวนา ง ความเป็นที่พึ่งของตนเสียให้ได้ในเมื่อยังมีชีวิตอยู่นี้เถิด อย่าทันให้ความตายมาถึง ถ้าความตายมาถึงเข้าแล้วจะเสียที ที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์เพราะพระพุทธศาสนานี้เทียว
ที่ว่างๆอยู่ ไม่มีเจ้าภาพ ยกถวาย พระสงฆ์เลยต่อๆกันไปเลย ไม่มีกล่าวไม่มีกล่าวคำแหละ ถวายนั่นแหละที่ถูกต้อง ถวายแปลว่ายกให้ ไม่ต้องกล่าวคำ เอามานี่เอามานี่มายังพันเตก็ได้หรอก เอามานี่เอามานี่ไม่ถวายสักทีก็ไม่ได้รับ อืม กล่าวคำถวายแปลว่า ยกให้ยกถวาย เออที่นี่ทางบาลีก็เลยมาเขียนเพิ่มเข้าไปอีกเฉยๆ ให้กล่าวคำอย่างโน้นให้ข่าวคำอย่างนี้ ถ้าตีความหมายออกว่าออกมาคำว่าถวายแปลว่ายก ให้ อืมอืม ถ้ากล่าวคำแล้วไม่ยกให้ก็ไม่ได้ใช่ก็ไม่ได้ฉัน เวลาภัตตาหารนั่นแหละบางทีขนมบูดน่ะ นิดๆหน่อยๆเอามานี่เอามานี่ไม่ยังพันเตอยู่นั่นแหละ <laughs> ให้จำไว้ เดี๋ยวก็ต้มขนมบูดก่อน คำถวายไปไปยกให้ แล้วไม่ให้สัมโมทนิกถาโอวาทก่อน ก่อนที่จะฟังพวกเราก็ทำความสงบคือ พิธีกรรมทางพระศาสนาเรียกว่าอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับดับขันไป ทีนี้เอาแต่สิ่งแต่ของเนี่ยมันใช่ไม่ได้ยังไม่ถูกต้อง โดยเฉพาะผู้ล่วงลับดับไปแล้วของที่จะใช่คือบุญ ปุญญานิปรโลกัสมิงไปสู่โลกหน้าก็อาศัยบุญ ถ้าบุญยังไม่พร้อมที่จะส่งไปให้เหลือนิดหน่อยออกตนญาติโยมญาติพี่น้องก็ส่งช่วยแหละ นิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ออกตนญาติโยมมาให้บุญ นั่น โบรมโบราณคำของโบราณว่าอย่างนั้นนะนิมนต์ไปให้บุญคุณตาคุณยายคุณแม่คุณนู่นคุณนี่ นายกนายขอนายนู่นนายนี่หมดบุญแล้ว นี่คำของโบราณเป็นอย่างนั้น ทุกวันนี้นิมนต์ สวดพระอภิธรรม ไม่รู้ว่าอะไรล่ะอภิธรรม ยกโต๊ะมาแล้วก็ว่าอภิธรรมอยู่ในนั้น <laughs> เอาอันดับต่อไปรวมใจกันทำบุญ นั่งตัวตรงๆยกมือขึ้นใส่ศีรษะมือซ้ายวางบนตักมือขวาทับมือซ้าย หลับตาเบาๆดูลมเข้าดูลมออกบุญอยู่ที่ลมคนอยู่ในหีบนั่นไม่มีลมเห็นไหมไปง่ายไหม ถ้าไม่ดูลมก็ลมก็หายแล้วใจก็หนีแล้ว เพราะฉะนั้นดูลมเข้าลมออก เห็นชัดๆลมเข้าลมออก อืม สมควรเจเวลาก็ยกมือขึ้นใส่ศีรษะถอนสติออกมา รับฟัง ถ้าพวกเราได้ทำแล้วไม่ได้ฟัง บางคน อาจจะไม่ได้ เคยไม่ได้ไม่ได้เคยทำพิธีกรรม สำหรับพิธีงานศพ เคยทำบ่อยๆแต่ บางทีไม่ชำนาญก็ลืมง่าย เพราะฉะนั้นการพูดสู่ฟังการพากระทำ ก็ เป็นมงคลในชีวิต ชั่วระยะหนึ่งยังดีกว่าไม่ได้ทำเสียเลย โดยเฉพาะพาทำบุญ บอกทำบุญ พาให้ทำบุญเป็นทานมีอานิสงส์ยิ่งกว่าให้สิ่งทั้งปวงนั่น ไม่ใช่บอกเฉยๆนะทั้งพาทำด้วย เพื่อให้รู้ว่า บุญ มีความสุขหรือมีความทุกข์นั่น เราก็ดูแล้วเราก็ทำแล้วเมื่อกี้ก็มีความสุข เพราะอะไรเพราะใจสงบ ยกเว้นเฉพาะใจผู้ไม่สงบ ถ้าใจผู้สงบตามที่พาทำก็จะมีความสุข ตามคำของพระพุทธเจ้าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีอุบายของพระพุทธเจ้าให้ดูลมให้ดูลมเพราะบังคับใจ ให้เห็นลมให้อยู่กับลม เมื่อเวลาใจอยู่กับลมก็มีความสงบสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ฟังคำของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความวุ่นวายไม่มี นั่นเพราะฉะนั้นความวุ่นวายทั้งหลายทั้งปวง ไม่อยากให้มีในงาน งานวัดงานพิธี โดยเฉพาะพิธีศพพิธี สะดุดใจ ไม่เหมือนพิธีอย่างอื่นไม่มีพิธีงานอย่างอื่นจะทำให้มาสดชื่นเบิกบาน มันก็เป็นไปไม่ได้ มหรสพครบงาน ดังสนั่นหวั่นไหวแค่ไหนก็เป็นไปไม่ได้ ถ้าจะเป็นไปได้ก็เข้าเข้าดูเมื่อกี้นี่ นั่น เวลา ถอนออกมาเราก็จะได้เห็นความสุข ด้วยความสงบและก็ผู้ที่จากไป ก็จะมีความสุขเพราะสงบญาติพี่น้องออกตนลูกหลานมา อุทิศส่วนบุญกุศลให้เราช่วยเรา ก็แสดงความสุข นะ ไม่ใช่ว่าจิตใจโดยเฉพาะกำลังใหม่ๆอย่างนี้พ่อแม่หลวงปู่ว่า กำลังเสียชีวิตใหม่ๆรีบเร่งขนขวยจะทำอะไรก็รีบทำให้อุทิศให้ นะทำอะไรก็ไม่ได้รับเท่าทำบุญ นี่จึงได้พาทำบุญ <coughs> ถ้าหากเทียบทางโลก ไปทำผิดศีลธรรมไปผิดกฎหมายมานิดๆหน่อยๆก็คอยญาติพี่น้องมา หาสิ่งมาประกัน ถ้าทำผิดไม่มากก็ประกันได้ถ้าทำผิดมากก็ประกันไม่ได้ นะประหาร หรืออีกประการหนึ่งถ้าไม่ประหารก็ ตลอดชีวิต นะมีความทุกข์ทรมานแทนที่เราทำลงไปว่าสร้างความเดือดร้อนให้แก่คนอื่นน้อยหรือมากแค่ไหน รู้อยู่แก่ใจ นั่น ที่นี่ทางบุญทางบาปนี่ฉันใดก็เหมือนกัน ผู้ที่กระทำรู้เองเห็นเองทำมาน้อยหรือทำมามาก ถ้าทำมาน้อยออกตนญาติโยมพระเจ้าพระสงฆ์ที่มารวมกัน ทำพิธีอุทิศให้ แหละ เจ้ากรรมนายเวรก็จะปล่อยไปเพราะครบสมบูรณ์แล้ว ทำมาบ้างแล้วแต่ยังนิดหน่อยกว่าจะเห็นถึงพระสวรรค์กว่าจะถึงพระนิพพานแล้วเนี่ยมีคนมาเพิ่มให้ไปได้ สัญชาตญาณของใจรู้ ทำมาเท่าไรเท่าไรผู้ดูรู้เองเห็นเองตามโอวาทธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า อย่างพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ มีผู้ใดมาบอกพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้ว อาการในใจของพระพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้เป็นยังไง อธิบายให้ใคร รู้บอกให้ใครดูใครรู้ไม่ได้ ปัจจัตตังรู้จำเพาะตนผู้ดูรู้เองเห็นเอง เห็นไหมพาดูเมื่อกี้ถ้าดูก็เห็นเห็นไหมเห็นความสงบไหม นั่นทุกอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีถ้าผู้ไม่ดูใจไม่สงบมันก็ไม่สงบก็เพราะอะไรเพราะใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเพราะใจไม่อยู่กับลม ตอบยาก หรือไม่ยากก็ฟังดูสิ นั่นคำของพระพุทธเจ้าปัจจตังรู้จำเพาะตน นั่นแหละความลับไม่มีในโลกจะไปโกหกพกลมตนเองว่าจะไปทำไม่ดีไม่งามอยู่ตรงโน้นอยู่ตรงนี้ที่โน้นไม่มีใครเห็นไม่มีคนเห็น ให้ถามเข้ามาในใจของเราว่าเราเป็นคนหรือเปล่า นั่น ถ้าว่าคนเห็นเดี๋ยวคนจะเห็นนะอย่าไปทำความชั่ว นั่นก็เพราะเราเป็นคนอยู่ถ้าทำลงไปตัวเราก็เห็นอยู่รู้อยู่แก่ใจนั่นแหละปัจจตังรู้จำเพาะตน โดยเฉพาะการงานคำว่าวันทำพิธีฌาปนกิจศพถ้าเอาคำ ให้เข้าใจง่ายก็คือ วันบง นะที่ใช้กันอยู่บ่อยๆไปปลงศพ บงศพคนเป็น ง่ายกว่าบงศพคนที่เสียชีวิต คนที่เสียชีวิตไม่ยุ่งเพราะปลงแล้วปล่อยแล้ว การระงับดับเสียซึ่งสังขารมีความสุขยิ่งใหญ่ นั่น ยิ่งกว่าสิ่งทั้งปวงเห็นไหมปลงปล่อยวางไปแล้ว ไม่ปล่อยมาได้มันเป็นหน้าที่ บีบบังคับไม่อยู่ก็อยู่ไม่ได้แต่ถ้าถึงเวลาแล้วเห็นไหมมีคนช่วยเหลือถึงก็ไปถึงหมอแล้วก็ทำไมจึงช่วยเหลือไม่ได้ ก็หน้าที่ของสังขารร่างกายเกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายถ้าเกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายอยู่อย่างนี้ ถ้าเข้าหาโรงพยาบาลของพระพุทธเจ้าปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้แล้ว ไม่มีเกิด หรือไม่เชื่อ ไม่มีเกิดแก่เจ็บตายจะมาจากไหน ถ้าเชื่อพระพุทธเจ้านะนี่คนส่วนมากชาวไทยชาวพุทธชาวไทยชาวพุทธแต่ไม่ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ให้ทำอะไร ฆราวาสก็บอกงานให้ทำก็คือทานศีล บุญ หรือภาวนาหน้าที่ของพระสงฆ์ศีลสมาธิ ปัญญา ทำให้เกิด นั่นรักษาศีลคือยังไงรักษากายวาจาใจให้บริสุทธิ์เรียบร้อย <coughs> รักษาศีล สมาธิ ทำจิตใจให้นิ่งให้สงบ มันไม่สงบก็บังคับให้ทำทำพาทำแล้วเมื่อกี้เห็นไหม ให้สงบสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีจิตสงบแล้ว เดี๋ยวก็เกิดปัญญามีความรอบรู้บาปบุญถ้าพระสงฆ์ไม่รู้บาปรู้บุญพระสงฆ์อยู่ไปเพื่ออะไร รู้อยู่แก่ใจของพระสงฆ์ของท่านนั่น ท่านอยู่ไปเพื่ออะไร ต้องทำให้ได้ที่นี่ญาติโยมก็ทำไม่ได้ได้อย่างเดียวคือทาน รักษาศีลวันศีลวันพระดูสิ ที่ไหนก็มีวัดที่ไหนก็มีวัด วันศีลวันพระกลัวหาจะเรื่องหนี หนีจากวัดหนีจากบ้านไปงานโน่นไปงานนี่ไปงานโน่นไปงานนี่นั่น แหก หาวิธีออกจากการตักทำคุณงามความดี ขาดไปแล้ว ศีลนะ ทีนี้ถ้าศีลขาดแล้วก็ยิ่งภาวนาหรือทำบุญยิ่งไปใหญ่ เพราะเป็นละเอียดเป็นของละเอียดเป็นของลึกซึ้งสุขุมคัมภีรภาพ ยากที่สามัญชนคนธรรมดาจะทำได้นั่นฟังดูสิ คนเท่าไรแต่พูดอยู่เท่าไทยเจ้าพุทธเท่าไทยเจ้าพุทธพูดได้อยู่คำพูด นั่นถ้าเท่าไทยเจ้าพุทธที่แท้จริงก็ต้องวันศีลไม่หลงไม่ลืม วันพระเข้าวัดเข้าวา นั่น เข้าอะไรผู้เข้าไปรู้เองหรอก นะ อย่างผู้ที่เสียชีวิตนั่นไม่ทิ้งนะ <coughs> วันหนึ่งมาการมางานอยู่ที่นี่ เอาของไปบอกว่าเออวันนี้วันการทำงานเยอะแยะ เอาของดื่มให้เครื่องดื่มที่ไม่ถูกต้องไม่ใช่น้ำปานะก็ เป็นนมเป็นอะไรโอ้วันนี้วันพระผมหยุดแล้ว นั่นเห็นไหมล่ะ <laughs> เอาอะไรไปลองก็ไม่ยอมนะผู้เชื่อมั่นหิวก็ช่างต้องมาทั้งทั้งที่ทำงานอยู่นะ ปกติวันพิวันพระไม่ให้ผู้ที่สมาทานศีลไม่ทำให้ทำงาน ให้ทำงานแต่ทางใจ ให้คุมแต่จิตใจให้เป็นบุญ นะเมื่อเรามีศีลเราก็มีปัญญาทานศีล ปัญญาทานศีลภาวนาทานศีลบุญมันก็เกิดขึ้นแล้วถ้ามีสองอย่างแล้ว อันนี้มีอย่างเดียวสองอย่างมันก็ไปทางที่หนักไปแล้ว ถ้าขาดศีลแล้วก็สมาธิหรือบุญก็ขาดไป กลัวจะถึงวันพระหน้าก็โอ้ยเวลาก็นานอีกเพราะฉะนั้นนั่นแหละแม่ชีจึงสวดจึงบอก เร่งขนขวยก่อสร้างบุญกุศลสวดมนต์ไหว้พระบำเพ็ญทานศีลภาวนาที่ยังมีชีวิตอยู่นี่เถิดอย่าทันให้ความตายมาถึงถ้าความตายมาถึงเข้าแล้วจะเสียที ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนานี่ทีเดียวนะ นั่นความหมายเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจึงเน้นหนักข้างไหนข้างไหนเน้นหนักภาคทำบุญทำบุญทำบุญรักษาใจรักษาใจ อยู่ในพิพิธภัณฑ์เขียนใส่ป้ายไว้กลัวจะไม่คนไม่เข้าใจ รักษาใจจงรักษาใจบางคนไม่เข้าใจนะรักษาไปทำไมใจมีเหตุอะไรจึงรักษาใจก็ ในตัวของเรามันใจเป็นของสำคัญ นั่น ข้อศีลข้อธรรมหลวงปู่จึงฝากไว้ถ้ารักษาใจ นั่นได้แล้ว ได้สิ่งทั้งปวงได้ทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นถ้ารักษาใจได้ มันไปรวมอยู่ที่ทั่วไปรวมอยู่ที่หัวใจทั้งหมด สิ่งใดๆก็ไปรวมอยู่ที่นั่นจึงมีความ พูดอยู่เสมอทางโลกใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ให้เข้าใจนะ ใจนะเป็นผู้สั่งนั่นสั่งให้ทำดีก็ใจสั่งให้ทำชั่วก็ใจ ผู้มีสมาธิปัญญาสั่งให้ทำชั่วไม่ทำ นั่น เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเราได้มีโอกาสดีมา ดูคนที่ปล่อยวาง นั่นมาปลงนั่นผู้ที่ปล่อยวางอยู่ในหีบนะวางหมดแล้ว นั่นนั่น ตัวมันหนักพลาหาเวปัญจขันธาขันธ์ห้าก้อนนี้มันเป็นภาระอันหนักหนักหรือเบาผู้ยังมีชีวิตอยู่แบกต่อไป นะทุกข์หรือสุขเบาหรือหนักรู้อยู่แก่ใจ ถ้าผู้มีปัญญาทำให้เบาถ้าผู้มีปัญญาก็หนัก หนักหน่วงทวงจิตใจเพราะภาระ นั่นเขาทำนองพลาหาเวปัญจขันธาขันธ์ห้าเป็นภาระอันหนัก นั่นผู้ที่ปล่อยไปแล้วทิ้งไปแล้วมีความสุขแล้วไปแล้วสบายแล้วนะ เรื่องหน้าคุณกุศลออกตนญาติโยมเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารก็ดีออกตนญาติโยมชาวบ้านชาวเมืองก็ดีได้เสียสละมารวมกันตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์แสดงออกซึ่งความสลดสังเวช ส่งจิตส่งใจส่งบุญส่งกุศลให้ผู้ล่วงลับดับขันไปจิตวิญญาณของผู้ล่วงลับดับขันไปแล้ว ก็จงรับทราบด้วยญาณวิถีมารับกองบุญกองกุศลจากพระเจ้าพระสงฆ์หลวงปู่หลวงพ่อ ฆราวาสญาติโยมเจ้าหน้าที่ก็ดีอุทิศให้แล้วนั่นแล้วจิตวิญญาณจงไปสู่สุคติสมดังความปรารถนา ชั่วกาลนานเทิน อืมระลึกในจิตในใจส่งไปให้ อีกครั้งหนึ่ง ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวโตดินังเปตานังอุปกปติ อิสิตังปฏิตังตุมังคิปเมวสเมชาตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนราโสยาธามณีโชติราโสยาธา เตโย เววัชชันโตสัพพะโล โก เวนัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี เต คายุโก ภะเทวันทานาเส เต สเนจังว อาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันเตอายุอันโน สุขัง อา รังยันจาโคดาเกนาเดนา ธัมเมโสปเตเตตา เนกาลตังกายสะ อานาโส ปะกะปะเต โส ยาเตธัมโมจะอายังเดดาติโต เว ทานาปุญญาจักตาอุราลา อานันจาเภโกนามโนปะเรนัง โอ เมนิปุญญังปัสสุตัง นัปปะกันเตภวะตุสัพพมังคาลัง อันโตสัพพเทวตา นามบุทธานุภาเวนะสดาโสเทภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคาลัง อันโตสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะ สดาโสเทภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคาลัง ขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆา นุภาเวนะ สดาโส เทภ วันตุเต